สวัสดีครับผมRAT_THAIchanel นะครับ ตอนนี้อยู่ที่สถานีรถไฟหนองคายนะ ก็ แวะมาถ่าย เจ้า QSY เพิ่มนะครับ ปกติเราจะเจอเขาวิ่งอยู่ตอนช่วง กลางวันนะครับ แล้วก็ช่วงเช้ามืดนะครับ จะไม่ค่อย พบตอนเขาวิ่ง ช่วงกลางวันเท่าไหร่ เมื่อวานผมไปถ่ายแล้วก็มีการอธิบายเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาต มารีวิวเพิ่มนะครับ ตัวนี้ข้างหน้านะครับบริเวณข้างหน้า แคปนะครับ ของเจ้า QSY ข้างหน้ามีท่อลมด้วยครับ ใช้ระบบ ลมอัดนะ ระบบไฟฟ้านะครับ แคปหนึ่งนะครับ ตัวนี้ หมายเลข 5206 นะครับ ตอนแรกที่มาเป็น 5218 นะ ตัวนี้คือเพลา เป็นแคร่นะครับ แคร่การวางล้อของรถจักรรุ่นนี้ก็คือวางแบบ COCO นะครับ มีทั้งหมด 2 แคร่นะครับ แคร่ละ 3 เพลานะ ประมาณนี้ ที่เราเรียกกันว่าโบกี้โบกี้ก็จะเป็นส่วนนี้นะครับของรถนะ เดี๋ยวผมถ่ายให้เห็นภาพชัดๆถอยหลังนิดนึง นี่ตัวนี้ก็คือ เพลารถนะครับ ตัวแคร่นะครับพูดผิดครับ มีทั้งหมด 3 เพลาครับ มีตรงนี้ ถ้าเป็นรถไฟสมัยก่อนนะครับ เขาจะไม่มี โบกี้นะครับเขาจะใช้ล้อวางลงไปเลยเนี่ยครับ เรื่องการทำความเร็วนะครับ แรงสั่นสะเทือนนะครับ การปรับ เพราะว่าเวลาที่รถ ไปตามทางเนี่ย เวลาเข้าโค้งอะไรเนี่ย ตัวล้อเนี่ยมันสามารถที่จะขยับได้นะ จริงๆไม่ได้วิ่งเป็นเส้นตรงอย่างเดียวนะครับ ถ้ารถรุ่นใหม่มันก็จะ เกี่ยวกับเรื่องการรองรับน้ำหนัก เกี่ยวกับเรื่องของความเร็วที่ใช้ได้นะครับ ประมาณนี้ ใช้การส่งกำลังนะครับ ก็เป็นจากเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ MTU รุ่นMTU 4000 ซีรีส์นะครับ รุ่น 16V 4000 R 43L นะครับ ขนาด 2,400 กิโลวัตต์ครับ ตัวนี้ให้แรงม้าอยู่ที่ 3,218 แรงม้านะครับ ที่ความเร็วรอบสูงสุด 1,800 รอบนะครับ ประมาณนี้ ระบบส่งกำลังก็เป็น AC DC แล้วก็แปลงมาเป็น AC นะ ส่งไปที่ TM นะครับ คือ รถดีเซลไฟฟ้าก็คือจะใช้น้ำมันนะครับ ในการปั่น นะครับใช้ในการสร้างกำลังเนาะแล้วก็ส่งมาที่ตัวมอเตอร์ตัวนี้นะครับ ในการขับ ตัวล้อนะครับ หมุนตัวล้อนะครับ ก็เลยได้เป็นชื่อว่ารถดีเซลไฟฟ้านะครับ ก็คือ ใช้ตัว น้ำมันนะครับ ในการที่จะกำเนิด พลังงานนะครับ แรงเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็เอามาหมุน ตัวเครื่องจักรนะครับ หมุนเพลาล้อตัวมอเตอร์เนี่ยครับเนาะแปลงลงมาอีกทีหนึ่ง คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ ลักษณะการทำงานของเขา ฉะนั้นจะเห็นว่ารถสายใต้นะที่เห็นมีเอากรุ๊ปไปลากนะครับ ก็ตัวนั้นจะเป็นระบบไฮดรอลิกนะครับ จะไม่ได้ใช้ระบบ ไฟฟ้า ฉะนั้นก็จะลุยน้ำได้ แต่ถ้าเป็นไฟฟ้าเนี่ยจะเห็นว่ามอเตอร์มันอยู่ข้างๆล่างนะครับ ก็ อาจจะ ลุยน้ำสูงไม่ได้นะครับ รถดีเซลไฟฟ้า ถังความจุนะครับอยู่ที่ 4,500 ลิตรนะครับ 4,500 ลิตร ตัวนี้ก็มี sandbox อันนี้ก็คือเหมือนน่าจะเป็นของทรายนะครับ ของทรายนะครับ จะต่อท่อลงมาตรงบริเวณล้อ เพื่อให้เกิดแรงเสียดทานของล้อนะ เวลาที่เราขึ้นเขา หรือว่าเวลาที่ต้องขับเคลื่อน รถ ไปข้างหน้าที่ แรงเสียดทานไม่พอนะ ประมาณนี้นะครับ ก็อาจจะได้ใช้ด้วยนะครับ ความเร็วสูงสุด 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ชื่อรุ่น CRRC SDA 5B1 นะครับ ชื่ออย่างเป็นทางการเนาะ เราเรียกตามชื่อของบริษัทผู้ผลิตว่า QSY สีที่คาดก็เป็นสีแดงนะครับ สลับเทานะครับ มีบริเวณแคป2อีกด้านหนึ่งนะครับ ก็ จะคล้ายๆกันนะครับ จะคล้ายๆกัน หน้าตาจะคล้ายๆกัน ประมาณนี้ ความเร็วสูงสุดที่ให้บริการก็คือ เท่าที่ผมทราบนะครับ ที่ถ้าลากจูงอยู่ที่ 550 ตันเนี่ย จะได้ความเร็วสูงสุดที่ 120 กิโลเมตรนะครับ ถ้าใช้ที่ 1,000 ตันนะครับ หน่วยลากจูง 1,000 ตันก็จะได้ที่ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้า 2,100 ตันจะได้ประมาณ 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ อยู่ที่เอาไปลากอะไรนะครับ ขนาดนะครับ ความกว้างนะครับ อยู่ที่ 20 เมตรนะครับ โทษทีครับ ความยาวของตัวรถทั้งหมดนี้ครับ จากหน้าถึงหลังเนี่ย 20 เมตรนะ ก็จะสั้นกว่าตัว SDA 3 นะครับ ตัวของ CSR ตัวคันสีน้ำเงินนะครับ ที่เป็น U20 อยู่ประมาณ 0.4 เมตรประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ส่วนหน้ากว้างนะครับ หน้ากว้าง อยู่ที่ 2 เมตร 2.836 นะครับ 2 เมตร 8 2 เมตร 83 นะครับ ประมาณนี้นะ ส่วนความสูง 4 เมตร จะเท่ากับพี่ของเขาเลย นะครับ ตัว CSY ตัวนั้นครับ นี่ ก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ มีถัง ดับเพลิงด้วยนะครับตรงนี้ จะเห็นว่ารุ่นนี้จะใช้สีคาดไม่เหมือนเพื่อนนะครับ จะเป็นสีแดงคาดสีเทานะครับ ปกติจะเห็นว่ารถไฟเราส่วนใหญ่จะใช้สีเหลืองหรือเนี่ยถ้าเป็น GA ตัวนี้จะเป็นสีส้มนะครับ สีส้มประมาณนี้สีเหลืองอมส้มประมาณนี้นะ ผมไม่แน่ใจนะว่าเหตุผล อะไรที่ ใช้แบบนี้นะครับ แต่ว่าส่วนหนึ่งคือสีเหลืองเนี่ยมันสามารถเวลาที่เรามองเห็นมันเห็นได้ชัดเจนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนสายตาปกติ สายตา ฝ้าฟางหรือ คนที่ตาบอดสีนะ แล้วก็เวลาที่อยู่กลางวันเนี่ยมันสะท้อนแสงได้ชัดเจนนะครับ มองเห็นได้ชัดเจนเนาะ แล้วก็สีเหลืองเนี่ย เท่าที่ผมเคยอ่านมานะ สีเหลืองเป็นสีที่คนตาบอดสี คนตาบอดสีก็คือจะมองเห็นสีเนี่ย ได้นะครับ แต่ว่าจะอาจเห็นมองเห็นสีผิดเพี้ยนไป คือไม่ได้บอกว่ามองไม่เห็นสีเลยเห็นนะครับ อย่างเช่นคนตาบอดสีแดง หรือสีเขียวเนี่ยเขาจะเห็นออกเป็นสี จะเห็นสีเหลืองนะ เป็นสีคล้ายๆอย่างเงี้ยครับ สีเหลือง อมส้มนะครับ ถ้าสีน้ำเงินเนี่ย เป็นสีม่วงอมชมพู ซึ่งทั้ง3สีที่คนตาบอดสีเห็นเนี่ย จะเห็นว่ามันมองเห็นสีได้ชัดเจน นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งว่าทำไมไม่ว่าจะเป็นรถไฟ รถโดยสาร เครื่องยนต์หนัก อย่างเช่นรถ ขุดรถอะไรต่างๆเนี่ยครับ รถแมคโครอะไรอย่างเงี้ยครับ หรืออุปกรณ์ที่ใช้ในการโยธาเนี่ยเขาจะใช้สีเหลืองกันนะฮะอันนี้ก็เป็น เหตุผลหนึ่งว่าทำไมส่วนใหญ่รถไฟเราเป็นสีเหลืองเนาะ แต่รุ่นนี้ก็เป็นสีแดงนะครับ เป็นสีแดง คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ สเปคที่เหลือก็ตัวนี้ น้ำหนักอยู่ที่ 96 ตันนะครับ น้ำหนักกดเพลานะ เพลาก็คือ ชุดล้อชุดนี้นะครับ ที่อยู่ในแคร่เนาะหนึ่งเพลาหนึ่งแคร่จะมีอยู่3เพลานะครับ เนี่ยรองรับที่ 16 ตันนะครับ 16 ตัน 6 เพลารวมกันก็ 96 ตันนะ ที่จอดเปล่า แต่ว่า เวลาวิ่งนี้ผมไม่มั่นใจนะครับ ไม่มั่นใจนะ ว่าเขา จะใช้อยู่เท่าไหร่นะครับ ส่วน มันจะมีสเปคต่างๆ อย่างเช่น ระบบส่งกำลังผมก็แจ้งไปแล้วนะครับ หรือ รัศมี ในทางแคบนะ ผมไม่มั่นใจแต่ว่าเจ้า SDA3 เนี่ย130 เมตรนะ คันนี้จะสั้นกว่าอยู่ประมาณ 0.4 เมตรนะครับ 0.4 เมตร ฉะนั้นผมว่ารัศมีแคบเนี่ย น่าจะไม่น้อยกว่า 130 แน่นอนนะครับ ก็อยู่ใกล้ๆเคียงกันกับตัว SD3 นะ ประมาณนี้ ส่วนรถจักรฮิตาชิ GA ที่มีคนถามมาว่าจะยกเลิกการใช้งานไหมไม่ได้ยกเลิกครับ จริงๆก็อาจจะเอาไปใช้กับขบวนรถโดยสารอาจจะเป็นรถเร็วนะครับเนาะประมาณนี้ ยังมีรถสินค้าอีกที่เรายังเอาไปใช้งานได้นะครับ ยังใช้ได้อีกยาวครับ ส่วนเดี๋ยวนี้ก็อาจจะเอามาใช้ในขบวนรถ ที่มันเป็นรถด่วนพิเศษ เช่นรถพวกนี้ นะครับ เพราะว่ารถพวกนี้ ที่เราซื้อมาเป็นรุ่นใหม่ๆเนี่ยรองรับ ความเร็วได้ถึง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วนะ แต่ถ้าเป็นรถโดยสารรุ่นเก่า ที่เป็นตู้แบบนี้ครับ ตู้ชั้น 3 เนี่ย อันนี้ ได้อยู่ที่ 90 นะ แต่ถ้าเป็นแดวูรถแอร์เนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดอยู่ที่ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็เป็นรถ นอนนะครับ CSR นะ ที่เราซื้อมาน่าจะ 115 คันนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะ เราใช้ฮิตาชิเป็นตัวลากนะครับ ซึ่งปกติฮิตาชิจะใช้ความเร็วสูงสุดได้ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ ส่วนตู้นี้รองรับได้ 120 นะครับ ถ้าใช้ขบวนนี้พ่วงกับตัวหัวรถจักรนี้ก็สามารถทำความเร็วได้สูงสุด 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับ เนาะ ส่วนระบบรางนะครับในระบบทางคู่ใหม่เนี่ยที่เราจะทำระบบ ETCS Level 1 ด้วยเนี่ย รัศมีโค้งต่างๆเนี่ยสามารถปรับได้ถึง 160 กิโลเมตรต่อสองรองรับได้ถึง 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับ แต่ว่ารถจักรผมว่าน่าจะใช้แค่ 120 เราน่าจะซื้อประมาณนี้ แต่ว่าน่าจะเป็นรถ DMU หรือว่ารถดีเซลรางเนี่ยที่เราจะซื้อมาใหม่อาจจะ มี สูงสุดที่ 160 แต่อาจจะวิ่งให้บริการที่ 140 ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ผมมาถ่ายกลางวันให้เห็นด้วยนะครับ เพราะว่าเมื่อวานไปถ่าย ช่วงกลางคืนเนาะประมาณนี้ แต่ว่าผมเคยเจอแล้ว 20 คันนะทั้งหมดเลยอยู่ที่ ชุมทางศรีราชาแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ไปรีวิวมากนะครับ ตอนนั้นยังไม่มีข้อมูลมากนะครับ วันนี้ก็มาเพิ่มเติมข้อมูลนะครับ ตัวนี้ราคานะครับ ผมไม่มั่นใจนะ แต่ว่าโครงการเราในงบอนุมัติทั้งหมด 50 คันอยู่ที่ 6,525 ล้านนะครับ ประมาณนี้เนาะ ถ้าเฉลี่ยต่อคันก็อยู่ที่ 130 ล้านต่อคันไหมประมาณนี้ครับ ถ้าผมหารเฉลี่ยออกมา แต่ว่าผมก็ไม่มั่นใจนะ มันอาจจะรวมค่า service รวมต่างๆนะครับ ด้วยนะครับ ประมาณนี้มันอาจจะไม่ใช่แค่ ค่าของรถจักรคันเดียวนะครับ ประมาณนี้น่าจะตกแค่ผมเฉลี่ยเนาะเหมือนกับ ที่เขาสร้างเครื่องบินเขาก็จะเอา เขาเรียกอะไรค่า ออกแบบอะไรต่างๆ มาคิดคำนวณราคาต่อทุนด้วยนะ ประมาณนี้ก็130 ล้านนะครับ ประมาณนี้ ซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดมันมี warranty ด้วยนะครับ 5 ปีนะ ประกันของ เจ้ารถจักรรุ่นนี้นะ ช่วงแรกเราอาจจะเจอเขาในขบวนรถด่วนพิเศษนะครับรถด่วนเนาะนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกมีใช้อยู่ ราวๆนะ6ขบวนนะครับตอนนี้ก็ ไปกลับเนาะเขาจะมีอย่างที่เมื่อวาน518กลับไปแล้วนะครับ5206ก็จะวิ่งกลับมาแทนอย่างเงี้ยมันก็จะใช้อยู่2คันแล้วนะครับซึ่ง2คันก็รวมกันเป็นทั้งหมด12คันแล้วอย่างน้อยนะประมาณนี้ซึ่งเรามี20คันต้องเอาไว้สำรองอีกแล้วก็เอาไว้น่าจะเอาไว้ฝึก ให้พคล.ประมาณนี้หรือเอาไว้ศึกษานะครับประมาณนี้อีกส่วนหนึ่งเนาะก็ จะเห็นว่าไม่ได้เอามาใช้ทั้งหมดทีเดียวเลย20คันนะประมาณนี้นะครับ ใครอยากมาดูได้นะครับที่สถานีรถไฟหนองคายนะครับหรือ สถานีต่างๆนะครับแต่ว่าถ้าจะเห็นเขาตอนกลางวันเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่สถานีต้นทางหรือสถานีปลายทางนะครับผม วันนี้ข้อมูลผิดประการไหนต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม ข้างหน้าเห็นรถจอดอยู่นะครับ รถดีเซลรางขบวนที่418นะ หนองคายนครราชสีมาเดี๋ยวผม น่าจะขึ้นขบวนนี้กลับแล้วนะครับผมอีกสักพักก็น่าจะมีรถ ช่วงบ่าย 2นะครับรถ ขบวน283นะครับ หนองคายท่านาแล้งนะรถขบวนนี้ก็เหมือนกับมาส่งต่อ ผู้ที่เดินทางไป หนองไปลาวนะสปป.ลาวนะท่านาแล้งนะครับผมอ่ะโอเคครับข้อมูลผิดพลาดประการไหนขออภัยในหน้าที่นี้ด้วยนะครับหากถูกใจยังไงอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ